สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Minver Channel นะคะ วันนี้เราจะมาเล่าประสบการณ์เกี่ยวกับที่เราไปเรียนภาษาที่ออสเตรเลียค่ะ เราไปอยู่ที่ออสเตรเลียเนี่ยประมาณ หนึ่ง ปีกับอีก ห้า เดือนนะคะ แล้วเมืองที่เราไปอยู่เนี่ยคือไปอยู่เมลเบิร์น เราจะเล่าเหตุการณ์ตั้งแต่ว่าครั้งแรกที่เราไป เราไปสายการบินอะไร คือเล่าทุกอย่างที่เราจะเก็บรายละเอียดด้วย หนึ่งคือเราอยากจะเก็บมาเป็น journey ของเราเนาะว่าแบบเออเราไปทำอะไรมาบ้าง เพราะว่าเรื่องนี้มันก็ผ่านมาสักระยะหนึ่งแล้วก็คือประมาณปีกว่าๆได้แล้วที่เรากลับมาจากเมลเบิร์นเนาะ ทีนี้เราก็แบบเอ้ยอยู่ๆก็อยากจะแชร์ประสบการณ์แล้วก็อยากจะแบบเป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็น journey ของตัวเองเนาะก็เลยแบบว่าเออเดี๋ยวจะมาทำคลิป แต่ไม่รู้นะคะว่า playlist เนี้ยมันจะยาวเท่าไหร่แต่คือรับรองว่ายาวแน่นอน <laughs> ก็แบบขอให้ทุกคนเนี่ยอยู่ด้วยกันแล้วก็ติดตามกันไปเรื่อยๆนะคะ อันคลิปเนี้ยเราจะเป็น อี พี แรกเนาะเราจะมาเล่าแค่หนึ่งอาทิตย์แรกก่อนนะไปอยู่ที่นู่นแล้วเราไปทำเออเราไปเจออะไรอะไรอย่างเงี้ยโอเคเนี่ยทุกคนเราเราต้องเปิดปกตินะคะเพราะว่ามันผ่านมาค่อนข้างนานเนาะมันก็จะจำไม่ได้ค่ะโอเคเริ่มต้นที่จากเราเดินทางไปเมลเบิร์นนะคะก็คือจากเชียงใหม่ไปเมลเบิร์นเนี่ยตอนปี สองพันยี่สิบสอง นะคะ เดือนเก้าเนาะทีนี้เราก็ไปด้วยสายการบินสกู๊ตนะคะส่วนใหญ่เนี่ยที่เชียงใหม่อ่ะจะมีสกู๊ตเนาะสกู๊ตจะไปลงที่สิงคโปร์ก่อนแล้วก็ไปลงที่เมลเบิร์นนะคะวันนั้นญาติพี่น้องเราก็ไปส่งแม่ไปส่งล่ำลากันเสร็จปุ๊บก็ขึ้นเครื่องค่ะเราก็บินไปแวะเปลี่ยนเครื่องที่สิงคโปร์เนาะซึ่งตอนนั้นอ่ะเราแวะเปลี่ยนเครื่องประมาณหกชั่วโมงหลังจากนั้นเราก็ไปกินข้าวไปถ่ายรูปเล่น blah blah ซึ่งแบบมันไม่นานเลยทุกคนแต่ดีที่โชคดีที่เราก็คือสกู๊ตบินต่อสกู๊ตเนาะซึ่งแบบเป็นสกู๊ตต่อสกู๊ตเราก็เลยไม่ต้องกระเป๋าออกมาก็คือเราเดินออกมาด้วยตัวของเราเองแล้วก็ไปเที่ยวเล่นได้เลยแค่นี้นะคะก็คือแค่ carry on ที่เราถือเข้าไปเท่านั้นจำได้เลยที่ไปตอนนั้นนะค่อนข้างตื่นเต้นนะเพราะรู้สึกว่าเออนี่คือการออกประเทศที่แบบออกด้วยตัวคนเดียวแต่ตอนนั้นก็ไม่ได้เด็กแล้วไงตอนนั้นก็ก็โตแล้วอะไรเงี้ยเออแล้วก็กินข้าวกินอะไรเรียบร้อยเนาะแล้วก็กลับมารอขึ้นเครื่องหน้าเกตนะคะแล้วก็บินต่อไปที่ออสเตรเลียเนาะระยะเวลาเดินทางนี่จำไม่ได้นะคะว่านานเท่าไหร่ทีนี้ไปถึงที่เมลเบิร์นเนี่ยสนามบินเมลเบิร์นเนี่ยคือตอนเช้าของวันที่ยี่สิบเจ็ดนะคะก็มีพี่ที่รู้จักกันเนี่ยมารับซึ่งแบบเออขอบคุณมากๆค่ะที่แบบมารับเราอะไรเงี้ยก็คือพี่เขาอ่ะคือเป็นเป็นเพื่อนของพี่สาวเรานะคะซึ่งเราอ่ะเคยเจอเขาตอนที่เขามาเรียนที่เอ่อที่เชียงใหม่ก็แบบก็คือคุยกันได้อะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็แบบติดต่อกันมาเรื่อยๆอะไรเงี้ยขอบคุณมากๆที่พี่เขาให้คำแนะนำเราแนะนำเอเจนต์เนาะแล้วก็มารับเราที่สนามบินนะคะแบบเออขอบคุณมากๆเราอ่ะไม่ได้อยากรบกวนเขาเยอะส่วนใหญ่อ่ะเราจะหาข้อมูลอะไรที่เราถามเขาได้เราก็ถามแต่อะไรที่แบบเราต้องเตรียมไปเองอ่ะเราจะเราจะเตรียมข้อมูลไปเองค่อนข้างเยอะค่ะหลังจากนั้นเราก็จะไปถามเขาเพิ่มเติมมากกว่าคืออย่างน้อยให้เรามันมีข้อมูลเนาะเราก็จะแบบเอออุ่นใจว่าเราแบบข้อมูลที่เราได้รับมากับข้อมูลที่เราถามพี่เขาอ่ะมันตรงกันแล้วก็จะเป็นเช็คข้อมูลของเราไปด้วยอ่ะอันนี้พอไปถึงเนาะแล้วก็เอากระเป๋าไปไว้ที่ที่พักเนาะซึ่งที่พักอ่ะเราจองเองนะคะผ่านอ่าเพจห้องเช่าเมลเบิร์นนะคะก็คือเป็นพี่อีฟเนาะไม่รู้ว่าตอนนี้พี่เขายังทำอยู่ไหมเพราะว่าเราก็กลับมานานแล้วเนาะหลังจากที่กระเป๋าเข้าที่พักเรียบร้อยเนี่ยพี่ที่เรารู้จักเนาะเขาก็พาเราไปเปิดซิมที่ Optus คือเป็นแพ็กเกจของนักเรียนเราจะตกเดือนละประมาณ สี่สิบสี่ ดอลลาร์เนาะไม่รู้ว่าถูกหรือแพงอะแต่แต่เราลองถามเพื่อนเราเพื่อนเราได้ถูกกว่านี้อีกนะทุกคนที่เราไปเปิดที่ Melbourne Centre นะคะ ซึ่งแบบเออตอนนั้นก็คือว้าวมากนะเพราะว่าแบบเฮ้ยนี่ฉันมาอยู่ต่างประเทศแล้วเนี่ยอะไรเงี้ยเออดีใจแหละที่แบบเออได้ไปอยู่ต่างประเทศจริงๆ หลังจากนั้นอะไปธนาคารเขาก็เลยให้เราอะลงชื่อไว้เออเดี๋ยวค่อยมา activate bank account นะก็ก็ไปหาอะไรกินต่อนะคะ แล้วก็จำได้ว่าไปกิน เค บี บี คิว โอเค หลังจากที่ไปกินข้าวเสร็จก็เราก็กลับหอนะคะ แล้วก็ทีนี้พี่ที่เป็นคนที่ปล่อยให้เราเช่าเนาะเขาก็มาถามว่าแบบอยากจะเปลี่ยนห้องไหมเพราะว่า mate เราเป็นผู้ชาย แต่เราอะลองคุยกับ mate เราเจอ mate แล้วแล้วเรารู้สึกว่าเอ้ย mate อะโอเค ซึ่งแบบเขาก็อยู่สองคนอยู่ห้องข้างล่างเนาะส่วนเราอยู่ข้างบนเป็นห้องเดี่ยวนะคะ แต่ห้องเดี่ยวไม่ได้ใหญ่นะ ขนาดห้องเราอะคือเล็กมากเดี๋ยวมาเล่าห้องแยกให้ฟังอีกทีนึงซึ่งแบบเราก็รู้สึกว่าเออเราโอเคกับเพื่อน mate ละเพราะว่าลองคุยแล้วก็ดูโอเค แล้วก็ทุกวันนี้ก็ยังแบบ keep contact กันอยู่อะไรเงี้ยแล้วก็ยังแบบคุยกันได้ ก็คือแบบเอ้ย รู้สึกดีใจที่ไม่ได้เปลี่ยนห้อง แล้วเราไม่ได้หมายวันนั้นเนี่ยก็ไม่ได้มีอะไรก็คุยกับเพื่อนที่ห้องแล้วรู้สึกว่าถูกคอแล้วก็อยู่ห้องนี้ต่อไปยาวๆ หลังจากนั้นอีกวันหนึ่งเรามาทำความสะอาดห้องค่ะ ก็คือดูดฝุ่นเช็ดห้องเช็ดอะไร เช็คว่าในห้องครัวเนี่ยมีอะไรบ้างอะไรอย่างนี้เนาะหลังจากนั้นก็ไปซื้อของที่ซูเปอร์มาร์เก็ตที่เนี่ยจะมีซูเปอร์มาร์เก็ตชื่อว่าโคลคล้ายๆกับแมคโครบ้านเราแต่ว่าไม่ได้ใหญ่เท่า แต่ก็ไม่ได้เล็กจนแบบ ก็เป็นซูเปอร์มาร์เก็ตเนาะ <laughs> จะบอกยังไงดี อ่ะทีนี้ก็ไปซื้อของเพื่อที่จะมาทำกับข้าว เพราะว่าคนรู้อยู่แล้วใช่ไหมคะว่าแบบที่ออสเตรเลียเนี่ยคือแบบกับข้าวแพงมากๆเลย เออคือแบบซึ่งเราจะไปกินข้างนอกทุกวันไม่ได้เงี้ยไม่ได้เหมือนเมืองไทยที่แบบออกไปข้างหน้าก็จะมีป้าหน้าบ้านที่เขาขายกับข้าวอะไรใช่ไหมแต่ที่นู่นนะคือแบบส่วนใหญ่มันก็จะเป็นร้านไปเลยอะไรเงี้ยซึ่งแบบเราก็ต้องทำกับข้าวนะเราเรียนน่าจะเริ่มเรียนประมาณเดือนตุลาเพราะว่าวีซ่าเรา grant ก่อนก่อนที่เราจะเปิดเรียนเราก็ได้บินก่อนดังนั้นเราก็ได้มีเวลาเอออย่างน้อยก็ได้ไปใช้ชีวิตในช่วงที่ยังไม่ได้เรียนเนาะโอเค ต่อมาวันที่สามพี่เจ้าของหอเนี่ยพาเราไปดูพวกห้องขยะเอ่อเครื่องซักผ้าฮีเตอร์อะไรอย่างงี้นะคะแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราก็เลยไปตลาดที่วิกตอเรียที่เมลเบิร์นน่ะจะมีตลาดชื่อดังอยู่ชื่อว่าตลาดวิกตอเรียค่ะ ซึ่งแบบอยู่ค่อนข้างดีคืออยู่ใกล้หอเรา ก็คืออยู่ใกล้คอนโดที่เราเช่าเนาะดังนั้นอ่ะเราก็จะเดินไปก็คือค่อนข้างสะดวกเลยอะในการที่แบบจะทำกับข้าวหรือทำอาหารอะไรสักอย่างหนึ่งก็คือเดินไปตลาดวิกแล้วของก็ไม่ได้ขายแพงมากอะคือแบบวันที่สามเนี่ยเราก็เริ่มออกสำรวจเนาะก็คือไปตลาดบิ๊กซื้อของเสร็จปุ๊บเราก็ไป activate account ที่ธนาคารก็คือ Commonwealth อ่าถามว่าเราไปเรียนเราไปทำอะไรที่ออสเตรเลียใช่ไหมคะก็คือไปเรียนภาษาเนาะไปเรียนภาษาเนี่ยหนึ่งปี ทีเนี้ยถามว่าก่อนหน้านี้พูดภาษาอังกฤษได้ไหมก็ต้องบอกว่าก็พอพูดได้ค่ะอ่ะฟังค่อนข้างได้ประมาณนึงเนาะแต่ก็ยังไม่ได้พูดคล่อง แต่แต่บอกเลยว่าการไปอยู่ออสเตรเลียทำให้เราพูดภาษาอังกฤษคล่องขึ้นนะคะ แต่ไม่ใช่แบบ expert นะแต่คืออย่างน้อยก็คือกล้าพูดกล้าใช้ communicate ได้ แล้วก็ใช้ในงานได้อะไรอย่างเงี้ยอ่ะอย่างน้อยก็ทำให้เรามีความกล้าขึ้น หลังจากไป activate ธนาคารเสร็จเรียบร้อยเราก็ไปซื้อบัตร Myki ไปซื้อที่ตู้ เขาจะมีตู้เลยเนาะชื่อแบบเป็นตู้สำหรับซื้อบัตร Myki นะคะเราก็ไปกดที่ตู้เนาะว่าแบบซื้อบัตร Myki เนี่ยมันจะเป็นบัตรที่ใช้สำหรับขึ้นรถ transportation ที่นู่นเนาะเราก็จะสามารถขึ้น tram Tram ก็คือรถรางที่เมลเบิร์น แล้วก็จะขึ้น train ได้ ขึ้น bus ได้ แล้วก็เหมือนจะแตะที่เซเว่นได้ด้วยมั้ง ถ้าถ้าจำไม่ผิดนะ ไม่ชัวร์ แต่ว่าหลักๆเนี่ยคือใช้สำหรับ transportation เนาะ ก็คือแบบถ้าเราขึ้นอ่ะ เราต้องแตะบัตร Myki หรือไม่แน่ใจว่าบัตรเครดิตใช้ได้ไหมนะคะ แต่ว่าตอนนี้คือคือจำไม่ได้ละ แต่ว่าส่วนใหญ่เราจะใช้บัตร Myki เนาะ แล้วไปซื้อตอนนั้นมันบัตรละหกดอลก็คือซื้อขาดไปเลยเนาะ แล้วก็จะจริงๆอ่ะถ้าใครอยู่นอกเมืองอ่ะสามารถเติมเป็นแบบรายเดือนหรือรายสัปดาห์ได้นะ มันจะมีแพ็กเกจอยู่ แต่ว่าเราอยู่ในเมืองเนาะเราก็จะเติมเฉพาะตอนที่เราจะต้องออกไปนอกเมือง หรือว่าออกไปทำงานออกไปเที่ยวอะไรประมาณนี้เราก็จะเติมเป็นครั้งๆนะคะ ซึ่งข้อดีของบัตร Myki อ่ะมันดีตรงที่ว่าวันหนึ่งอ่ะเราจะจ่ายไม่เกินประมาณสิบดอลคือจะขึ้นไปเที่ยวที่ไหนก็ได้ดังนั้นเวลาเราจะไปเที่ยวก็สามารถแวะขึ้นแวะลงแวะขึ้นแวะลงก็คือให้อยู่ภายในวันนั้นอ่ะเราจะเสียค่าโดยสารไม่เกินสิบดอลเออเนี่ยก็คือข้อดี และที่สำคัญข้อดีอย่างหนึ่งถ้าพักในเมืองอ่ะมันจะมีฟรี tram zone ค่ะ ก็คือเป็นโซนที่แบบสามารถขึ้นรถราง ซึ่งรถรางเนี่ยจะคล้ายๆกับรถไฟเนี่ยแหละ แต่ว่าไม่ได้อยู่ใต้ดินก็คืออยู่บนดินอ่ะที่วิ่งไปวิ่งมาแต่อยู่ในเมืองก็แบบสามารถขึ้นได้ฟรีอะไรอย่างเงี้ยซึ่งแบบดีมากๆนะคะ ของบ้านของคนที่อยู่ในเมืองของเราอยู่ในเมืองแต่ไม่เชิงว่าแบบในเมืองจ้าขนาดนั้นน่ะยังออกมานิดนึงอะไรอย่างเงี้ยเออซึ่งแบบถ้าอยู่ในเมืองเกินแล้วเป็นห้องพักเดียวอีกอ่ะมันก็จะค่าเช่ามันก็จะแพงมากของเรานี่แค่นี้ก็คือไม่ไหวแล้วนะคะ แต่เราอยู่คนเดียวไงส่วนใหญ่ ทุกคนเขาจะแชร์กันใช่ไหมแต่ว่าเราอ่ะจะจะเราอยากอยู่คนเดียวอ่ะหมายถึงว่าพักอยู่ที่ห้องคนเดียวอะไรเงี้ยซึ่งเราก็ได้มาในราคาแบบสองร้อยแปดสิบดอลลาร์อยู่คนเดียวเนาะก็แบบค่อนข้างหนักอยู่นะ เดี๋ยวจะมาเล่ารายละเอียดห้องพักแยกอีกทีหนึ่งเนาะทีนี้เราจบวันที่สามอยู่เลยนะคะ <laughs> ไปกันต่อที่วันที่สี่เนาะวันที่สี่เนี่ยเราก็ไปตลาดวิกอีกแล้วไม่รู้ไปทำไมนะคะ ก็คือน่าจะไปซื้อของหรือว่าแบบอาจจะไปแบบถ่ายรูปเก็บบรรยากาศอะไรอย่างนี้นะ ตอนที่อยู่ไทยเรายังไม่ทำ test ของโรงเรียนเนาะ โรงเรียนอ่ะเขาจะมีการแบ่งขั้นก็คือเป็นคล้ายๆกับเลเวลภาษาของเราอะไรเงี้ย ซึ่งเราอ่ะยังไม่ได้ทำ test เราก็เลยไปทำ test ที่ออสนะคะ เพื่อหาว่าเราจะอยู่ระดับไหนเนาะ ซึ่งแบบที่เนี่ยเขาจะมี beginner beginner elementary อ่า pre-intermediate intermediate แล้วก็ upper intermediate ประมาณนี้แหละค่ะ ประมาณนี้ห้าเลเวลซึ่งเราอยู่ระดับประมาณที่สามเนาะ ซึ่งแบบเออ มันก็ต้องทำ test พวกการพูด การเขียน การอะไรต่างๆ นานาจำไม่ค่อยได้แล้วนะคะตอนนี้ อ๋อทำ test เสร็จนะคะ อ๋อ พอดีวันนั้นที่รู้จักกันเนี่ยเขาก็ offer งานให้นะคะ ว่าให้ไปทำที่ เขาไหมอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งแบบเออนั่งรถไฟอ่ะ ชื่อสถานี Bodialogue เนาะ ซึ่งแบบตอนนั้นก็คือการขึ้น train ครั้งแรกของเราอ่ะ ก็คือแบบไปก่อนเป็นสองชั่วโมงอ่ะทุกคนเพื่อที่แบบจะไปขึ้นว่าวิธีการขึ้น train เขาขึ้นยังไงอย่างเงี้ย เพราะยังไม่เคยขึ้นไปนอกเมืองเนาะ แล้วก็แบบ งงอ่ะแบบขึ้นผิดสายขึ้นถูกสายเอ๊ะขึ้นอย่างเงี้ยแบบว่าจาก Flinders ไป Southern Cross อะมันคือสถานีที่อยู่ถัดกันใช่ไหมแล้วเราก็ขึ้นอย่างเงี้ยไป Flinders กับ Southern Cross ไป Flinders กับ Southern Cross เพราะว่าดูไม่ออกว่าตอนนั้นอ่ะเป็นยังไงแล้วเงี้ยจะโชคดีว่าที่ตัวเองอ่ะไปเช้าอ่ะเราเป็นคนที่แบบรู้สึกว่าจะต้องเตรียมตัวอยู่ตลอดเวลานะคะแต่โชคดีที่แบบไปเช้าแล้วนั้นก็เลยแบบไปถึงที่ทำงานเนี่ยประมาณช่วงเวลาที่เกือบจะเริ่มงานพอดีอะไรอย่างเงี้ยเออก็แบบไปเจอพี่ที่มารับเรานั่นแหละเนาะก็เริ่มทำงานแล้วเหมือนแบบเราไม่เข้าใจภาษาอังกฤษเลยอะ เรา เราแบบ ลูกค้าต้องการอะไรอะเราเราไม่รู้เรื่องเลยอะเราพูดไม่รู้เรื่องแล้วแบบกลัวตื่นตระหนกไปหมดเลยอะหนึ่งอาจจะเป็นครั้งแรกสองคือด้วยความที่ไม่ได้เก่งภาษาขนาดนั้นเนาะมันก็เลยแบบตื่นเต้นไปหมดเลยแล้วพี่ที่มารับก็เลยแบบทักมาบอกว่าแบบเออพี่ว่างานน่าจะยังแบบ ไม่ได้เหมาะกับ Min ไหมอะไรเงี้ย Min หางานทำที่อื่นไหม Min บอกโอเค Min ไม่ได้ซีเรียสอะไรเลยบวกกับงานเนี้ยมันอยู่ไกลก็ตัดสินใจว่าไม่ทำต่อที่นั่นแต่ก็ยังโชคดีค่ะที่วันนั้นก็แบบขอบคุณพี่เขาที่ offer งานนี้มาให้เนาะวันนั้นก็ได้มาประมาณแปดสิบดอลลาร์นี่คือการทำงานครั้งแรกของฉันเลยเนี่ยที่อยู่ออสเตรเลียอะไรเงี้ยสุดท้ายแล้วอ่ะคือแบบก็แบบขอบคุณมากๆนั่นก็คือประสบการณ์ของงานแรกเนาะเนี่ยเราเขียนเลยว่าทำงานร้านอาหารเสิร์ฟครั้งแรกในออสนั่งรถไฟไปนอกเมืองครั้งแรกอะไรเงี้ยวันนั้นอะก็คือแบบ <laughs> มันก็เป็นประสบการณ์อย่างนึงเหมือนกันนะเออโอเควันที่ห้าของการอยู่ที่ออสเนาะแล้วก็ตื่นแล้วก็มาทำเรซูเม่นะคะเพราะว่าเราจะต้องเอาเรซูเม่เนี่ยไปยื่นในที่ต่างๆเนาะทีนี้เราก็ส่งงานส่วนใหญ่ที่นู่นน่ะเขาจะส่งแบบเทคเนาะก็คือเป็นแบบ ส่งข้อความในมือถืออะค่ะแล้วก็ส่งเรซูเม่เราไปแนบอะไรเราไปเนาะซึ่งค่ามือถือมันรวมอยู่ในค่าข้อความอยู่แล้วนะคะทุกคนก็คือเป็นแบบบุฟเฟ่เนาะดังนั้นอะก็เลยแบบส่งเรซูเม่เลยไม่อั้นส่งไปเรื่อยๆทีนี้ก็ส่งไปสมัครงานแล้วก็ออกหอแล้วก็ไปเดินเล่นที่ Flinders Station นะคะ Flinders Street แล้วกัน Flinders Street เนี่ยก็คือสถานีที่น่าจะใหญ่ที่สุดไหมน่าจะใหญ่ที่สุดในเมลเบิร์นไหม
โอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็เอาไว้แค่นี้ก่อนเนาะแล้วเดี๋ยวมาเล่าต่อใน อี พี หน้าแน่นอนนะคะแล้วก็ถ้ามีคำถามหรือว่ามีข้อสงสัยอะไรถามได้ในคอมเมนต์นะคะเดี๋ยวถ้าเรารู้เนี่ยเราจะมาตอบให้นะคะลองถามมาก่อนก็ได้ค่ะทุกคน <laughs> เดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยรับรองว่าแบบมีอะไรที่มันมันแน่นอนนะคะแต่ว่าคลิปนี้เนี่ยแบบมันเป็นคลิปแรกเนาะนึกได้ก็แบบจะทำเลยอะไรเงี้ยก็เลยแบบเออทุกอย่างมันอาจจะไม่พร้อมนะคะแต่แบบนี่แหละการที่ไม่พร้อมเราอยากจะ challenge ตัวเองเหมือนกันว่าการที่ไม่พร้อมนี่แหละก็ทำเหอะอะไรเงี้ยแล้วมันจะแบบก็จะได้เห็นว่าพลังของการลงมือทำอ่ะมันเป็นยังไงอะไรอย่างนี้แบบบอกตัวเองด้วยนะคะก็ขอให้ทุกคนมีวันที่ดีนะคะแล้วก็มีความสุขกับคลิปของเรานะคะแล้วก็เดี๋ยวถ้ามีอะไรก็จะมาแชร์อยู่เรื่อยๆนะคะอย่าลืมกดไลค์กดถูกใจกดติดตามกด subscribe แล้วก็วันนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบาย